มื้อนี้นะคะเฮาก็ออกบ้านมาตั้งแต่ตีห้าเนาะเฮาก็มาฮอดนี่ประมาณสิบโมง ตอนนี้เฮากำลังจะเดินเข้าไปในป่าคำชะโนดแล้วนะคะนั่นนั่นก็จะเป็นต้นชะโนดเออ
โอ้ เห็นต้นสโนดปะครับ
ว้าบ่คือจังสัง
อันนี้ต้นอิหยังต้นต้นเดือบ่นี่ครับ
อันนี้ต้นเดื่อ ต้นมะเดื่อใหญ่
ร่มรื่นมาก
แมน ใช่แล้ว
ต้นชะโนดครับเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ฝนฟ้าครึ้มๆครับคนก็บ่ค่อยหลายปานใดดอกครับมื้อนี้แต่เช้าอยู่ อืมต้นชะโนดเนาะ
อันนี้คือสิเฒ่าแห้งแล้วเนาะจนเอาเหล็กมาดามไว้
บรรยากาศ บรรยากาศร่มรื่นมากครับใน
จุดที่เฮาจะไปกราบไหว้ปู่กับย่าเนาะป่ะจะพาเดินไปดูนะคะเป็นจุดแรกนะคะที่เฮาจะมาไหว้เป็นก่อนนะคะตรงนี้ก็จะ อ่าเป็นว่างบายสี ไปกัน
เรามาหาจุดนี้เรื่องเลยครับไม่ได้ข่าว ผ่านไปสี่หันหน้าเข้าหาตัวเรานะครับหน้าที่มาใหม่ผ่านไปสี่หันหน้าเข้าหาตัวเอง ขาดมาผู้บุรีจ่อครับจ่อให้มีกินไหนกับตัวออกมาสักการะท่านนะครับแล้วกล่าวตามพร้อมกัน
เสร็จแล้วเราก็เอาดอกไม้ไปวางเนาะ เดินเลยค่ะคุณนาย ค่ะ
จับเลยครับท่าน ถ้าได้เรียนความประสบภัยสีสังมังคลานินาคามิสาธุสาธุสาธุ
กัน กระเป๋า
อยู่ที่เดิมครับ ฝากไว้กับเจ้าที่ด้านหลังได้นะ
ไปไหว้ศาลปู่ย่าตายายต่อนะคะไปย่างไปน้ำกัน ไปเลย ต้นมะเดื่อยักษ์ท้องพระคลังปู่ย่ามาเลยค่ะนี่ก็จะเป็นต้นมะเดื่อยักษ์เนาะแล้วก็ต้นต้นอ่าชะโนด นั่นบอกต้นชะโนดเออ ถ้าเกิดว่าฝนตกคักๆหรือว่าน้ำขึ้นมาตรงนี้จะเป็นน้ำเลยเด้อค่ะเขาเหยียบลงไปนี่จะเป็นนิ่มๆนะพื้นที่เขาจะนิ่มๆเลยนะ เอาค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะไปเดินไปเราจะไปไหว้ปู่ย่าก่อนนะคะ
นี่กระรอก
ดอกไม้อยู่นี่ค่ะ ศาลปู่ย่าเสร็จแล้วก็จะพาอย่างอ้อมนะคะอย่างอ้อมสมัยตะกี้เขายางอ้อมว่าเด้อค่ะสุดจุดปุดซัมนี่พ่อแต่ว่าตรงนี้เขาเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเห็นบ่ค่ะเพิ่มขึ้นมาเป็นบรรยากาศให้เราถ่ายรูปได้เลยเจ้าอยากได้มุมใดตรงนี้มุมใดเขาคือแบบว่าจะแจงได้เลยเนี่ยมุมนี้สวยไหมคะว้ายชะโนจริงๆค่ะ เดินไปไหว้ปู่กับย่าก่อนนะคะแมนนี่พื้นจะนิ่มๆได้เนี่ยเขาอยู่เทิงเกาะเลยเด้ตอนนี้เราอยู่บนเกาะเลยนะเราติดเกาะเลยใช่
อืม
เกาะ เขาก็เตรียมพร้อมนี่จะเป็นการว่างดอกไม้แล้วก็ธูปเทียนนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ เดือนใหญ่เนาะฝากสามารถฝากดวงได้เด้อนี่ฝากดวงได้ลองงบเบิ่งดูว่ามีตัวไหนแน่อืม
ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่น่ะว่า
แมนให้พี่น้องเบิ่งเนาะโศกๆมันๆน้ำกันเด้ตรงเนี่ยเห็นไหมลูกเห็นไหม
หาเพิ่นโชค
เออ เอามองหาเบิ่งนะคะ บรรยากาศล้อมรอบเลยนะคะคิดพอสมัยตะกี้เนาะยางอ้อมบ่ได้ ยางอ้อมบ่ได้เลยตรงเนี้ยเห็นไหมคะก็จะมีป้ายบอกนะคะทางออกชมท้องพระ พระโรงปู่ย่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้ยางไปทางนั้นนะคะตรงนี้ก็ยางไปได้คือกันค่ะยางไปได้คือกัน เสียงนกเสียงอีกาก็ฮ้องนะคะ บรรยากาศแบบ ขลังมาก
อันนี้ต้นไทรนะครับน่าจะเป็นร้อยๆปีนะครับ
มุมนี้แบบว่าเห็นเบิดเลยค่ะนี่แหละโปร่งสวัสดิ์ เห็นนะคะอันนี้ก็จะเป็นมองว่าน้ำระดับขนาดใดสูงมากขนาดไหนเนาะ อ่ะเสียงโชคเสียงลาภเอานะคะ วันที่หนึ่งเนาะว่าผู้ใดสิเป็นเศรษฐี ว่าผู้ใดสิเป็นเศรษฐีแน่ตรงนี้นะคะพูดนะ จะไปอยู่ตรงกลางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปอยู่ตรงกลางของ ของป่าคำชะโนดแล้วนะคะจะได้ยินเสียงอีกาฮ้องแน่อาจจะได้ยินเสียงอีกาฮ้องแน่นะคะ ตรงนั้นจะเป็นจุดไฮไลท์เลยนะคะไปเดินตามไปค่ะใช่ไฮไลท์เลยค่ะ อืม
พังขี้บ่นี่
ไอ้พังคี ไอ้พังคีน้องยังกว่า
น้องไอ้ค้ำมา
น้อง <laughs> น้องไอ้ข้ามาแล้ว
เฮ้ยอากาศ
ไอ้พังคีกลับมาก่อน
ไอ้คำ
ไปค่ะเดินค่ะเออได้บ่คะไอ้พังคี
หลายตัวก็แล้ว
เออ โอ้ ไปเราจะพา แมนเท่ากับสิพาอ้อมไปอีกนะคะ
ครับ แมนใครมา
อยากจะบอกว่าบรรยากาศมันเป็นใจกับเราจริงๆวันนี้นะคะ
อุ้ย ดูบรรยากาศรอบๆครับ
จริงๆแล้วเขาออกจากบ้านมาเมื่อนี้ฝนตกบ่ก็ย่าย
ตกครับมาหอดคำชะโนดหายครับผม
ตก แมนผัดพ่อมาหอดคำชะโนดมาหาเพิ่นอีแล้วคือ
โอ้ เบิ่งบรรยากาศครับ
ดูบรรยากาศ
บรรยากาศดีมากบ่แดด
บรรยากาศแบบ
บ่ร้อนบ่หนาวไปเราจะได้
ไป
เราจะได้ไป
เราจะพาเดิน ไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะเดี๋ยวเราจะไปหม่องบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังอ่าที่ว่าท่านผู้ชมบ่เคยมานะคะเนาะบางคนก็บ่เคยมากะคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อจ้าบางคนที่เคยมาแล้วก็คอมเมนต์บอกอีกเทื่อนึงนะเด้อค่ะเออว่าไปมาแล้วรอบนี้เขาเจ้าเฮ็ดสะพานใหม่
ท้าวเวสสุวรรณครับ
เออสมัยตะกี้ก็บ่ทันได้เคยมีจังเสียอืมตะกี้ก็บ่ได้ย่างอ้อมจังซี่เด้อค่ะ ไปเราแค่ไปแมนเขาแค่ไปไหว้ปู่ส่ำนั้นจบแล้วเฮากะแมนอันนี้คือเฮาได้ย่างอ้อมป่าเพิ่นเลยคือมัน Amazing มากอยากจะบอกไปเดินไปค่ะลูก อ่ะอันนี้คือจุดถ่ายรูปอีกนะคะสวยมากและเขาก็คุณนายดาหวันเขาจะมีช่างส่วนตัวเป็นของเขานะคะเขาจะไม่มายุ่งวุ่นวายกับเราใช่ไหม <laughs> เออ จริงค่ะเขาเรียนมาจากไหนคะเนี่ยแบบสวยมากค่ะ ก่อนที่จะหอดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มันบ่หอดอีหลีค่ะมีหม่องถ่ายรูปอีกแล้วเบิ่งดู โอ้โห ตรงนี้นะคะเป็นมุมถ่ายรูปเขาเพิ่มบันไดมาให้เราอีกเนี่ยเนี่ยเนี่ยเบิ่งเบิ่งสิพากันไปถ่ายนะคะ มามา อ่ะแม่ขอยืนข้างบนหน่อยนะ มือคักขนาดเนาะ สร้างส่วนเออเอาลูกคอยมาใส่งานคักเออ คุณนะ มีการเลี้ยงขนมขนมน้ำพร้อม อันยิงยิงค่ะแฮวเบ้าน้ำแดงเนาะ
ยังค้าง
เป็นจังไหนลูก
เออหนึ่งสอง
จังไหน ไปไหนเออ โอ้ แบบสวยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปพูด เออ หนึ่ง
มีสร้างส่วนบอกนะคะ เพิ่นก็บ่เคยมาเพิ่นมาครั้งแรกในชีวิตเนาะ
ก้มก้ม ก้มมาเดี๋ยวกลาง
เขาอุตส่าห์จมค่อยๆก็ได้ยิน เบิ่งหยังลูก
เออเอียงข้างเอียงข้างเอียงข้างเอียง
ถึกตัวหนึ่งแล้วถึกตัวแล้วหนึ่งว่ามีลิง
โอเค
เออเขาจมค่อยๆก็ได้ยินเนาะหูยังมาดี ดีดอกเด้อไป จะพาไปชมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จริงๆแล้วก็จริงจังแล้วนะคะ
ไปเดิน
ไปเดิน อืมมื้อนี้ได้รูปสวยโพสลงไปค่ะโพสเอายอดสวยจริงๆสวยมากเจ้ จริงค่ะฝีมือบ่าวยุทธ เนาะ อืม ถ้าผู้ใดมักคลิปแนวจังสี่กะอ่านคอมเมนต์มาบอกกดติดตามกดไลค์มาบอกด้วยนะคะเบิ่งกันยาวๆไปเลยค่ะ <laughs> อ้าว
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เห็นแวบๆ
แวบๆวัมๆเห็นแล้วเป็นบ่อนะคะเออ <laughs> บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ใส่บ่เห็นมาสละนั่นเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเรากำลังจะเห็นแล้วนะ เห็นไหมคะ อืมสิพาไปเบิ่งเนาะหอดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วสมัยตะกี้คนที่เขาเจ้ามากันก็สามารถมามาตักดื่มล้างหน้าสามารถตักกลับบ้านได้นะคะ อืม อ่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่
นี่แหละครับเพื่อล่าง
นี่จะเป็นบ่อนะคะ
เพื่อล่างบอครับ
อันนี้เพิ่นล้างบ่อเนาะสมัยตะกี้เขาก็มาเอา
แม่น
น้ำแมน ตอนนี้ก็จะเป็นบ่อกบไปแล้วค่ะ เห็นกบบ่ บ่อบ่อนี้จริงๆแล้วคือไม่ให้ใช้แล้วนะคะ
ไป ล้างหน้าล้างตา
ต้องบอกก่อนว่าไม่ให้ใช้แล้วเออ นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะบ่อนั้นใส่บ่ได้บ่เฮากับมาบ่อนี้อ่ะบางคนไม่อยากกินก็ไม่เป็นไรนะคะ เทใส่มือแล้วก็โพกโพกหัวนะคะโพกหัว เนี่ยคือจังเข้ารับน้ำมนต์เนี่ยแหละค่ะ สิ่งไม่ดีก็ไม่เกาะตัวเรานะคะ มาค่ะ เออ อ่าล้างมือนะคะ อันไหนไม่ดีหลุดออกจากตัวยายโอไปนะคะอ่ะ โอบหัวค่ะหลุดออกปาดหลุดออกอีหลียายโอจงกลับขึ้นมา มันยายโอป่ะนี่ อืมอ่ะ แบบนี้เนาะ เสร็จภารกิจของเราแล้วนะคะหอดบอศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วนะคะเราก็จะกลับมาที่เดิม แล้วเราก็ย่างออกไป
เพราะว่าอันนี้ให้รูปเจ็ด
บารมีตัวแม่ที่
ย่างออกไปต้องรูปเจ็ดออกไป
มา
แม่น
พอดีเรามีของน้ำมนต์บวงสรวง
รูปไป กั้นหายใจออกไป
ขอให้
<laughs>
<laughs> กั้นหายใจเลยบอกว่าสันเนี่ย อืม ให้ลูกถือเลขเด้องวดเนี่ยเออ แมน บ่ได้รางวัลที่หนึ่งกับรางวัลที่สองก็ได้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคนที่มาแล้วหรือไปมาแล้วหรือสำหรับคนที่ว่าเคยมานะคะดาริกาขอแนะนำเลยค่ะศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะคะศักดิ์สิทธิ์อีหลีค่ะสำหรับคำชะโนดนะคะตามมาได้นะคะไปแล้วค่ะ